ฉากต่อไปพบกับพระเอกอีกสักหนึ่งท่าน คุณนาครับรู้จักสมศักดิ์ภักดีไหม
รู้จักรู้จัก
วันนี้มาด้วย
มาด้วยเหรอฮะ
พบกับพระเอกลิเกเงินล้านสมศักดิ์ภักดี ชมลีลาการไล่ลำอันอ่อนช้อยและสวยงาม ฉายาพระเอกในตาเซ็กซี่ แหมวันนี้มันใส่ชุดสวยกันทุกคนเลยเว้ย คุณนาครับพอเลิกแล้วคุณนาอย่าร้องไห้นะฮะ เฉพาะค่าชุดที่ 3,700
โอ้โห คนนี้แจ๋วเว้ยเฮ้ย นี่ มาแรง
เป็นทั้งพระเอก
อ๋อ
แขวงทั้งไปในความโกง
จ้ะจ้ะ เหยียบนานๆก็ได้ ค่าตัวมันหดไปเอง
กษัตริย์หนุ่ม ใจชะกาจ มี
มีความสามารถ
รอบลู
รอบรู้
วิญญาณ
สิ่งเข้ามาสู่
มีเลือดนักสู้
มีเลือดนักสู้เข้มข้น
ผมเป็นกษัตริย์
ใจกล้า มีน้ำว่าฟ้าคำรน ไอ้กูร้องได้แล้ว ไอ้เหี้ยทั้งกันนะฟ้าคำรนทั้งนั้นเลย
ทำไมคุณพี่ถึงร้องได้
เรียกพี่
พี่ กูแก่กระพองอีก พี่
ทำไมพี่ร้องได้
สามคนละฟ้าคำรน
สงสัยจะเป็นตัวปลอมกระมัง
อย่างนั้นแม่กระมังเดี๋ยวก็มีกะโคกกะหม้ออีกหรอก
ดูสิเรานะพระเอกเห็นไหมแวบไปหมด
คุณน้าเชื่อไหมว่ามันเขมวท้องแย่แล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ชุดนี้มันใส่ไม่เข้าอยู่คนเดียว
จ้ะ
ทำไมคุณพี่ร้องได้ล่ะ
เอาละนั่นแหละกูร้องได้แล้ว
แต่หวานเหลือเกิน
ตัวของเรานี่นะ ตัวของเรามีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าคำรน เรามีนามว่าฟ้าคำรน
ทำไมอ่ะ
เสียงแห้งเจ็ดสว่างครับ
อ๋อเล่นลิเกนะฮะ
จนเจ้ามือแจกป๊อกเด้ง
แจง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 
เป็นเจ้ามือแจกป๊อกมันเขินชุดใหม่คุณนะ มันสวยเกินเกิดมาในชีวิต
จ้ะ
เพิ่งใส่นี่แหละ อย่าคิดมากร้องไห้นะ
นั่น ที่มึงใส่ชุดกันนะเป็นน้ำตาของกูทางนั้นนั่นน่ะ
ทนเอาหน่อยเพื่อเอสที เวลาลิเกหัวเราะนี่คุณน้าช่วยออกเสียงให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
คือเสียงมันแห้งหัวเราะไม่ออก
อ๋อ
ช่วยออกเสียงให้หน่อยนะครับ เราคือฟ้าคำรน
เขาบอกให้ช่วยเหลือเขา
ช่วยอะไรอ่ะ
คุณน้าก็น่าจะช่วยหน่อยชอบลิเกจริงหรือเปล่า
ชอบอ่ะ
ติดตามไปดูตลอด
ตอนทุรตลอดเลย
ก็ชอบก็ช่วยเขาหน่อยสิ
ช่วยอะไรอ่ะ
เวลาเขาอ้าปากปั๊บคุณน้าใส่เสียงหัวเราะเข้าไปเลย
อย่างนั้นน่ะ
ลองคุณพูดมา
เรามีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าคำรน
ฮะ
ทำไมไม่หัวเราะล่ะ
เอ้าก็กูยังไม่ขำนี่
ไม่ใช่ให้ขำหมายถึงว่าพระเอกเนี่ยเขาเสียงแห้ง
อ๋อ
เล่นมาเจ็ดสว่างแล้ว
อ๋ออ๋อ
ถ้าคุณน้าอยากจะให้เรื่องมันดำเนินไปด้วยดี
อ๋อ
เวลาเขาอ้าปากปั๊บสั่นหัวอย่างนี้คุณน้าช่วยใส่เสียงไปหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะพระเอกเอาใหม่
เรามีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าคำรน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นกษัตริย์ใจกล้า
เอา ฮะต้องทำยัง
มีสั้นมียาว
มีสั้นมียาว
แล้วตรงไหนมันทำยังไงบ้าง
อ่ะลอง
แล้วอย่างนี้ทำไงฮะ ฮะ อ๋อ
เรามีชื่อว่าฟ้าคำรน
ยาย
ฮะ
หัวเราะก่อนเขาอ้าเขายังไม่ได้อบเลย
อ๋อต้องอ้าก่อนนะอ๋ออ้าแล้วฮุบเออ
ครับ
เรามีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าคำรน
เอา มึงลงเร็วนี่ไม่ทันสิ
มันมีสั้นมี
ดูปาก
อ๋อต้องดูปาก
ยาว
ดูที่ปากเรามีชื่อว่าฟ้าคำรน
ใช้ได้
เป็นกษัตริย์ใจกล้า ไม่เคยกลัวใคร
อุ๊บ
พ่อเราก็มาตาย
อุ๊บ ไอ้เหี้ยกูไม่ทันแล้ว ทำไมพ่อตายมึงขำนักเหรอ
ดูที่ปากหน่อยสิ คุณพ่อทิ้งมรดกไว้ให้เยอะบ้า เนี่ยมาร่ำเรียนวิชานะ
เขาพูดแล้ว
มึงให้ต่ออีก
ตกเลข
อ๋อ
ตกเลข
ตกเลข
น้านับ1 ถึง 10เป็นไหม
เป็น
เป็นเหรอ เอาอย่างนี้ไหม
ไง
มาเล่นกับชายสนุกสนุกนะ
ทำไม
อ๋อชายจะลองภูมิเขา
ใคร ลองภูมิคุณนาใครลงคำว่า10โดนตีหัวนะ เอาเปล่า
กูเล่นตลกตั้งแต่ครั้งแรกเลยในชีวิต
เขาลืมหมดแล้ว
กูนึกว่า10นี่แหละเอามา
ลองดูนะให้ชายขึ้นก่อน อ่ะคนไหนลง10โดนตีอย่างนี้นะ อ่ะชายขึ้นก่อนนะ1 3 5 7
2 4 5 7
อะไร
นับทีดีสิ
อย่ามั่ว
1 3 5 7 9ไปแล้ว2
2 4 6 7
7คุณน้าใช้ปัญญาหน่อยสิ1 3 5 7 9
2 4 6 8 10
เขาบอกห้ามลงคำว่า
10
อย่าลงคำว่า
<laughs> กูไม่ลง กูทันมึงเหมือนกันไม่ทันกูมาเป็นหัวหน้ามึงไม่ได้หรอก
เขาไม่ให้พูดอะไร
10
อ่ะ
อย่าไปโง่กับมันสิ
ให้คุณน้าขึ้นก่อนมันก็ได้
1 4
2 อะไรแล้ว3ไปไหนอ่ะ
คุณอาอย่าโกงเขาสิ
อย่าโกงอย่าโกงชายสิ
1 3 6 8
2 5 7 9
10นี่
เปลี่ยนเป็นภาษาจีนไหม
ได้
เจ็ด
เนาะ
ซา
สี่
โง
ลัก
ชิดเก้า
ป่อย จับ
จับละลงจับ
ก็จับนะสิ
จับภาษาอะไร
จีน
แปลว่า
ไม่ว่า
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
จะให้กูหลงกลไอ้พวกว่า10
เปลี่ยนไหม
ไม่
ฝรั่งไหม
ได้
one
2
three
4
five six seven up
อัพไหนแล้ว
six seven up
ลืมไปลูกเขาสอนมาแค่นี้
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
one
two
3
four six
5 6
six แล้ว seven
7
eight
9
ten อุ้ย
เห็นแปลว่าอะไร
ภาษาฝรั่งเหรอ ten แปลว่า10
นี่10ยังไง 01
01มันก็1เอง
10สิ
อ้าว10โอ้ยไม่ไหวเว้ยดีจังเลย โอ้ยเดี๋ยวขอบคุณตากล้องก่อนนะคะ
เอาอะไรเดี๋ยว
ตากล้อง
ทำไม
หวัดดีฮะ เขาสงสารชาย เขาให้แบงค์500มาเนี่ย
อ้าวไหน
นี่แบงค์ 500
ไอ้สันดาน500เนี่ยอะไรแบงค์10
อ้าว
แล้วให้มาทำไมตอนนี้ฮะ
รีบไปดีกว่า
ไปเถอะ
เพราะว่านัดกับองค์หญิงไว้ ว่าจะต้องไปเลือกคู่ เพราะฉะนั้นน่ะจะรีบไป อ้องอ้องเอ่ยจะดีกว่าองค์หญิงทรงกำลังจะลา
หัวเราะนะคุณอา
ฮะ
หัวเราะ
ไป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 
ตรงนี้นะ
บอก
และแล้วพระเอกก็รีบเดินทางไปยังเมืองคู่มั่น หยุด
หยุดอีกแล้ว
คุณน้าเบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อสนุก
ลิเกที่ออกมาแต่ละตัวนี้เป็นแต่ผู้ชาย
ใช่ใช่แต่เบื่อตรงผู้ชาย
แต่ต่อไปนี้คุณน้า
นางเอกเหรอ
พบกับนางเอกสาวแสนสวย
โอ้โห
เขามีฉายาว่านางเอกสวยที่สุดของที่สุดแล้วเช็ด
โอ้โหขี้แล้วนั่นน่ะ
ข้างบน24
อ๋อ
24
24
24
อ้าว
แล้วก็24
นี่มันควายในวันน่ะ
ส่วนสัตว์ของเธอเธอเป็นคู่แข่งของดวงแก้วลูกท่าเรือ
ชื่อ
ดวงตาเล่นท่าบนรถมอเตอร์ไซค์
มาโหอยากดู
พบกับนางเอกดวงตา เธอมีฉายาว่านางเอกขี้อายฮะ นางเอกขี้อายคุณนา
ขี้อายเหรอ
มองเขาไม่เอาอะเขาอายอะ ไม่เอาอะอายอะ
ขี้อายอะ
บ้ามองเขาอีกแล้วเขาอายอะ ตามองเขาเขาอายอะ เขาอาย
พอมานี่เหอะอีดอกมานี่มา หน้าอย่างมึงแล้วขี้อาย ดอกเยอะ
ดีค่ะ
เสื้อก็เป็นดอก นี่ก็เพชร นี่ก็ดอกนี่ก็ทอง <laughs> เพชรดอกทอง
นี่ด่าเข้าตัวเอง
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
จ้ะ
มาดูลิเกแหละ
จ้ะ
นี่หล่อนะ
เธอก็สวยนะ
ไม่ได้ชมนะชมคนข้างหลังนู่น
เธอก็สวยนะ
อย่ามาพูดเลย
ไม่ได้ชมมึง
ใครอะ
ชมใครอ่ะ
ชมไม่นี่
คนหาอะไรเห็นไม่สวย
สวย
รู้เลยว่าพูดมาก
นี่ก็พูดดี
อ๋อไม่เอาอ่ะ
เอ๊ะจะไว้ยั
อ๋อเย่ อ๋อ เขาไม่เล่นนะ
อยากกันเล่น
บอกก็อย่า
ก็อยาก
ก็อายเขาอ่ะ
เขาหยอก
เดี๋ยวกูจะแย่มึงมั่งเดี๋ยวครับ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
อ้าว พี่เพชรใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยตายดิ
ทำไม
พี่เพชรจำอีนี่ได้ไหม
ใคร
อีสุอีสุ
อีสุไหนวะเดี๋ยว
มันบ่นคิดถึง
นึกออกนึกออกแล้วนึกออกแล้วมันไปอยู่ไหนตอนนี้
อีสุอ่ะ สุนัขอ่ะ
ทำไมเขามีอะไรกับหมาเลยไง
รู้จักไอ้อุ้งไหมไอ้อุ้ง
เดี๋ยวสิ ฟังเรื่องหนูก่อน
ทำไม
สุนันทา
จำพูดไม่ถูก
มันโทรทางไกลมา
อุ้ยแฟนเก่าพี่อ่ะ
ใช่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 
โอ้โหตอนนี้มันเช้ามาโทรมาหาหนู
มันไปอยู่ที่ไหนล่ะ
บอกไปอยู่ญี่ปุ่น
เอาไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อู้บอกเดี๋ยวนี้มันแต่งงานใหม่รวยผัวมันรวยจะตาย
อย่างนั้นนะ
แต่มันบอกว่ามันน่ะคิดถึงพี่เพชร
อย่างว่าไงว่าไง
อู้มันบอกมันอยู่กับใครก็ไม่มีความสุขมันอยู่กับพี่เพชรจริงนะ
กูเอาใจมันเอาอะไรกูให้ทุกอย่างอ่ะ
มันก็บอกพี่เพชรได้ดีนะโหเลียเก่ง น้อยฝัก
มึงรู้จักไอ้อุ้งไหมไอ้อุ้ง
อุ้งชัยเหรอ
อุ้งตีน
มันโทรมาหาพี่เหรอ
มันคุยกับกูเฮ้ย
คนเลยคุยกับอุ้งตีน จะร้องแล้ว
ฮะ
จะร้อง
อะไรร้องเหรอ
ร้อง
โตขนาดนี้ยังร้องเหรอ
ร้องสิ
เมื่อคืนผอมกับมึงเล็กกับมึงยังนอนอ่านสือพิมพ์เฉยเลย
เมื่อคืนเนี่ย
อะ
ตัวเล็กกับหนูอีกนอนอ่านสือพิมพ์เฉย
จ้ะ
พูดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
<laughs> นอนอ่านสือพิมพ์เฉยเลย
จ้ะ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
โอ้ ของแกเล็กก็ดิ
ทำไม
คุยทำหาอะไร อย่าลืมไปหาอิสุนะ
ไม่ไปอีสุนัขนี่เดี๋ยวไม่กัดกูอีก
ตกลงให้ละ
ไอ้อุ้งมันต้องการเจอมึงเหลือเกิน
มันคุยกับพี่ไม่ใช่เหรอ ตกลงให้ร้องมะ
ลอง
กษัตริย์สาวใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู
สามารถรอบรู้
จะอุ้ย เฮ้ยไฟไหม้เว้ย
เฮ้ย ไดไอ
วันเขาเรียกอะไรนะ
ไดไอ
กษัตริย์สาวใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีเลือดนักสู้เข้มข้น ฉันเป็นกษัตริย์ใจกล้า มีนามว่าฟ้า
คำรน
ขมิบสี
อ้าวเป็นเฮียอะไรไปแล้วนะฮะ
คุณนานี่ดูลิเกไม่เป็นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลิเกเวลาระนาดเขารับปั๊บนี่นางเอกต้องแสดงบทบาทว่าข้าพเจ้าอยู่ตรงโน้นนะอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาฮะ
ตัวของเราเองมีชื่ออยู่แล้วว่าฟ้าขมิบสี เสด็จแม่ของเราชื่อว่าฟ้าขมิบเสา
โอ้โห อย่าไปบ้านกูนะ
ทำไม
เดี๋ยวไปขมิบกูด้วย
เสด็จแม่ชื่อฟ้าขมิบเสา
และเสด็จ
เสด็จพ่อชื่อว่าเสาถูกขมิบ
เสด็จย่าล่ะ
เสด็จย่าเหรอชื่อว่าฟ้าขมิบรถ
พอแล้วกูไม่ฟังพี่น้องมึงละ
ชื่ออะไรอ่ะ
กูขี้เกียจละ
อ้าว
นึกไม่ออก
ทำมาหาแดกมาขี้เกียจได้ไงเนี่ย
กูชื่อฟ้าขมิบหำมา
โหชื่อเพราะนะชื่อเข้ากับหน้าตัวเองละ
จำไม่ได้แล้วเขาเป็นใครอะ
ใครอ่ะ
ดาราหนังไง
อ๋อ ก็มองว่าคุ้นๆน่ะอุ้ยแต่งตัวดีแต่งตัวเหมือนท่านเลย
ท่านไหนอะ
ท่านเฮียอะไรก็ไม่รู้ นาใช่ไหมที่ออกโทรทัศน์อ่ะ ใช่เปล่า
ใช่ใช่
อุ้ยดังใหญ่แล้วนะเปิดช่องไหนก็เจอช่องไหนก็เจอ
นี่
มันไม่อยากให้ออก
เดี๋ยว วันพฤหัสนี้จะออกอีกแล้ว
ไม่
เหรอ
เจาะใจ
เจาะใจใช่ไหมอุ้ยดูนะดูนะหนูเปลี่ยนช่องก็เจอแต่น้าคนเดียวเก่งนะเดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลย
ไม่ให้ออกมันก็จะเอาออกไม่อยากออก
อุ้ย คนมันอยากดูเขาก็ต้องเอาออก แล้วน้านึกยังไงเอามะพร้าวไปทุบกระเบื้องล่ะ
อ๋อตอนนั้นเล่นเป็นพระเอก
เรื่อง
พอผู้ร้ายวิ่งขึ้นหลังคากูคว้าง
หนูยังเห็นเล่นคิวบู๊เก่งอ่ะโอ้โหสู้กับผู้ร้ายตั้ง 4-5 คน
ผู้ร้ายแม่
หนูยังเห็นน้าวิ่งตูดแดงเลย
อ๋อตอนนั้นวิ่งพาม้าหลุด ผู้ร้ายมันหนีไปข้างหลังบ้านน่ะ
แล้วอุ้ยแต่ผู้ร้ายจะสู้พระเอกได้ไงหนูยังดีใจเลยที่น้าบอกโอ้โหแพ้เป็นพระชนะเป็นโอลาน
ไม่ได้ ลิงนี่หว่า
เพิ่งจะรู้เหรอ
แม่กูไปถ้าตั้งนาน
ลิงอะสิ
นะแกล้งทำเหมือนเนาะ
ใช่ ไม่แกล้งจริงๆเฮ้ย ไม่เกี่ยวกัน
กุ้มใจ
กุ้มใจอีกแล้ว
เกิดมาเป็นตัวตนนี่ลูกผัวไม่เคยตกถึงท้องเลย
ไอ้สีเป็นนา
อ้าว
ไม่รู้ไหม เล่นอะไรอ่ะบ้าเปล่า
เล่นนี่เรื่องเรื่องนี้
เขาเป็นองค์หญิง
องค์หญิงอ่ะ
เมื่อคืนนะเราได้ส่งพระนิมิตและฝันเข้าไปว่า
ฝันกับนิมิตก็เหมือนกันนั่นแหละ
จะบ้าเหรอนิมิตเป็นลูก
เอานิมิตเป็นลูก
ลูกนิมิต
ลูกนิมิตอ่ะ
เขาเป็นแขกเขาไม่รู้หรอก
มึงว่างไปทำสังฆทานนะบ้างนะ
ไม่
กุ้มใจ
กุ้มใจอีกแล้วหลายกุ้มแล้วเกิน
ขอเดชะได้ทรงเปรต
โปรด
ได้ทรงโปรดที่องค์หญิงให้เก้ากระหม่อมไปตามราชคู่มั่นบัดเดี๋ยวนี้คู่มั่นฟ้าคำรณขององค์หญิงเดินทางมาแล้วพะยะค่ะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ
พะยะค่ะ
ให้มันกลับไป
ให้มันมาให้มันมา
ให้มันมา
ให้มันมา
เลย
ขอเชิญคู่มั่นพะยะค่ะ
เดี๋ยวกูให้อาหารนะเดี๋ยวกูให้ ได้เวลาให้อาหารแล้วนะไม่ต้องกัดกันนะ
คุณน้าเข้าใจว่าเป็นอะไรเหรอครับ
นึกว่าสวนสัตว์นั่นสิ
ผมเป็นสัตว์เหรอ
ใช่
แล้วคุณน้าเป็นใครล่ะ
ให้เข้า หัวหน้าสัตว์นั่นสิ
น่ารักจริงนะไอสัตว์
ขอเดชะมาแล้วพะยะค่ะ
ใครมา
นี่
ราชโอรส
พวกท่านเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรกันจ๊ะ
เรามีชื่อว่าฟ้าคำรน
ฮะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอีกล่ะนั่นนะ
พวกท่านพูดอะไรทำให้เราสะดุ้งจิ๋ม
แม่กูก็ผวาหำมึงอยู่เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ พวกท่านทั้งหมดชื่อฟ้าคำลน
ใช่
เอ๊ะแล้วเราจะเชื่อใครดีทั้งหมดเนี่ยปีทัพฟ้าคำลนทั้ง3คนเลย
นั่นน่ะสิ
องค์หญิง เชื่อกระหม่อมเถอะพี่ค่ะ
ทำไม
ไอ้สองคนเนี่ยตัวจริงก้าวกระหม่อมตัวปลอม
อ้าว
อ้าว พูดยังไงวะ
อย่าไปเชื่อมัน เรานี่แหละตัวจริงถ้าไม่เชื่อถามเราดูได้
อ้าวมันยังไงอ่ะ
แต่งตัวเหมือนเราเลย
สองคนนี่ตัวปลอม
น่า
ใช่
ข้าพเจ้าสิปลอมตัวมา
อ้าว
เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งหมดที่มาเนี่ยเราเชื่อว่าท่านนี่แหละตัวจริง <laughs> ท่านใช่ไหมคือเด็กดักแด้
ดู ไม่ใช่ไม่ใช่ เรานี่ตัวจริงมีปานมีปาน
ยังไม่ได้บอกเลยว่าต้องมีปาน
เรามีทองเรามีทองเรามีทองทองยืมเมียมา
เราไปถ่ายไว้จากร้านข้าวต้ม
เมื่อคืนนั่งอยู่ร้านสมศักดิ์ร้านป้อมร้านป้อม
คนหาอะไรกินข้าวต้มไม่มีตังค์จ่ายวางสร้อย
ก็ต้มดีถึงร้านป้อม
เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันในเมื่อหญิงเนี่ยตัวคนเดียวแต่มีเจ้าชายทั้งสามคนเราก็ตัดสินใจไม่ถูกเลยหรือจะเป็นเพราะว่าความงามของเราเนี่ยมันได้กระบือรือไปทั่วเมืองนี้ เราก็งงไปหมด แต่เราจะตัดสินใจยังไงเอ๊ะ หรือเราเนี่ยจะมีเนื้อคู่ทั้งสามคน แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย
ไม่ต้อง
เพราะว่า หญิงเนี่ยจะต้องมีคนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะฉะนั้น
สงสัยองค์หญิงนี่ตอนไหนแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ย
ลิเกนะคุณน้าดูเป็นหรือเปล่า เขาต้องซุบซิบอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ได้ยินแต่ไปแอบได้ยินได้ไง
อ๋อ กูไม่รู้
แล้วเราเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
แต่เรานึกได้แล้ว
โอ้ย
เจ้าพี่ฟ้าคำรนตัวจริงเนี่ย
โอ้ย ฟังเสียงอีฮาทีไรเรา อยากเอาค่อยยันปากมันว่ะ
อะไรวะอะไรฮะ
ควายครับควาย
ควายอ๋อพูดภาคกลางเหอะ
อ๋อ มาจากเมืองลาวเหรอ
ควาย ครับครับ
พี่เร่งไมค์ตัวนี้หน่อย
อ่ะ
<laughs> ควายควาย
แต่ว่าเรา
นี่พอทีพอนะกูชักรำคาญมึงแล้ว
รำคาญก็ไม่ต้องดู
เออดูนะ
เรานึกได้แล้วเสด็จพี่ฟ้าคำรนเนี่ยจะต้องมีปานแดง
เรานี่ไงปานแดงองค์หญิง
อ๋อเพิ่งจะรู้
โอ้ยดูสิมีแผลริมอ่อนด้วย
ไม่
เรานี่แหละของจริง
ไปเลียใครมาท่าน
ปาน
เรานี่ไงบอกซ้ำสองผ่านแดงไงไหมเห็นไหม
เราไม่เชื่อ ชี้ผิดชี้ผิด อีกแล้ว มีปานแดงถึงสามคน
นี่กูชักรำคาญมึงละอีเหี้ย
นางเอกก็ต้องพูดหวานๆไม่ใช่นางโกงเนี่ย เอางี้ดีกว่า
ลองวิชากัน
เราอยากจะรู้ว่าพวกท่านเนี่ยมีฝีไม้ลายมือกันบ้างไหม ถ้าเกิดใครประลองแล้วชนะเลิศคนนั้นจะได้เราไป
ไหนเป็นคู่แรกไปยังค่ะ
คู่แรกเหรอแล้วแต่ท่านจะสู้กัน
ใครจะสู้กับใครก่อน
อะไรทำไมจะตัดปอกันหรือไง
นี่ให้สู้กันไม่ได้ให้มาตัดปอท่านกับท่านเป็นคู่แรก
รบกัน ครับ
ลบกัน
ไม่ต้องเปลี่ยนนะเอา
เดี๋ยวเลื่อนล้มมีดไปทิ่มนางเอก
แล้วก็เลื่อนน้ำมีดมาทิ่มกูอีก คนยิ่งดวงไม่ค่อยดีอยู่
ให้สู้กันก่อน
ต้องให้เขาเตะก่อน
ไม่ทันแดกก็สิ ใจร้อน
ตะคุบเชียวไปให้เขาสู้กัน
เอา เอา เฮ้ หยุด
ทำไมกันทำอะไรเฮีย
เราลบกันมา7 ชั่วโมงแล้ว
โอ้โห
ฝีมือเราพอๆกัน ไม่มีใครตายหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นองค์หญิงต้องเป็นของเรา
เป็นของเรา
ไอ้ฝีมือเท่ากันอยู่แล้ว
แล้วใครจะประลองอีก
แล้วจะไปยังไงกันนะ